สวัสดีครับ พบกับมุมมองทองคำประจำสัปดาห์นะครับ by หนีดอยในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เรามาดูทองคำกันนะครับ เราจะพบว่าทองคำเนี่ยในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีความผันผวนเยอะมากนะครับ มีแรงเทขายออกมาคือมีแท่งแดงยาวปรึ๊ดนะครับ คือจากเดิมที่ ย้อนกลับไปประมาณ สี่ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณนี้ คือแท่งเทียนของแท่งทองคำนะครับสีเขียว คือมีแท่งสองแท่งติดนะครับ ทะลุสามเหลี่ยมไปนะครับ ก็คือสามเหลี่ยมที่ผมตีกรอบไว้เนี่ยเนาะ ดูเหมือนว่าตอนนั้นโมเมนตัมน่าจะดีนะครับ แล้วก็ถ้ามีช่วงพักก็น่าจะพักได้ก็คือแถวๆสัก หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ นะครับ ก็พอพักได้แต่ปรากฏว่าสัปดาห์ล่าสุดเนี่ย ทองคำก็ถูกเทขายออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ จะด้วยปัจจัยเรื่องของโควิดนะครับ อะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่คนตื่นตระหนกหรือหวาดกลัวกันหรืออะไรก็ตามแต่หรือ จะเป็นการแข็งค่าของดอลลาร์หรือการดีดขึ้นของพันธบัตรรัฐบาล สิบ ปีนะครับสหรัฐก็ทำให้ทองคำตอนนี้เนี่ยครับล่าสุดเนี่ย ราคาปิดต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ก็คือจุดจิตวิทยาครับคือต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อย แล้วมาจบที่ หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดใครตามหนีดอยมาตลอดนะครับ ก็ผมก็จะพูดถึงตัวแนวรับที่ไอตัวเส้นสีเหลืองหรือเส้นค่าเฉลี่ย หนึ่งร้อย สัปดาห์นะครับ อันนี้เป็นกราฟ กราฟ week นะ ซึ่งมันจะเกาะๆกันอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่หลุดนะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดใคร สนใจทองคำนะครับ เราคิดว่า เราน่าจะจัดการกับโควิดโอไมครอนนะครับ สายพันธุ์ใหม่ที่มีการ mutation ตรงนี้ได้นะครับ การที่ราคาทองคำอยู่แถวโซนสัก หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ หรือแถวเส้นเหลืองนะครับ หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ เนี่ยก็มีความน่าสนใจในการทยอยเข้าซื้อได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเกิน หนึ่งพันแปดร้อย ผมว่ามันไม่ค่อย น่าสนใจแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อย แถวตรงโซนนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เนี่ยช่วงนี้น่าสนใจนะครับ หรือหรือเอาเลวร้ายสุดๆเลยเนี่ยไม่หลุดกรอบสามเหลี่ยมแล้วกัน ก็คือตรงถ้าเกิดอาทิตย์หน้าก็จะประมาณ หนึ่งเจ็ดสามสาม นะครับ ถ้าหลุดไปนี่ทรงไม่สวยแล้ว ถ้าหลุดตรงนี้นะครับ ก็ไปมองที่แนวรับนี้เลยครับที่ หนึ่งหกเจ็ดแปด ซึ่ง น่าจะเป็นแนวรับที่สำคัญสุดๆ ถ้าหลุดก็คือผมว่าขาลงแบบเต็มตัวแล้วนะครับสำหรับทองคำวันจันทร์ที่เปิดมานี้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าโดยโดยพื้นฐานของตัวจากทางเทคนิคแล้วมันมันบอกว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ส่วนยังไม่มี แมค ดี ตัดลงนะครับ ยังไม่มี Sell Signal อาร์ เอส ไอ อยู่ประมาณกลางๆนะครับ สี่สิบแปด ค่อนไปทาง bearish นิดหน่อยนะครับ เพราะค่ากลางอยู่ที่ ห้าสิบ ทีนี้เรามาดูปัจจัยอื่นๆนะครับ ที่ทำให้ทองคำเนี่ย เขาเรียกว่าขึ้นลงได้นะครับ ตัวแรกก็คือ Dollar Index นะครับ จะเห็นว่าดอลลาร์เนี่ยดีดขึ้นก็คือเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นนะครับ จะด้วยตัวเลขเศรษฐกิจที่ดีแล้วแล้วแต่เนี่ยครับ ก็คือมีช่วงที่มัน peak ขึ้นมานะครับ ช่วง peak นี่เกือบถึง เก้าสิบเจ็ด เลยนะครับ เห็นไหมแนวต้านเดิมอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดสี่ นี่คือเกือบ เก้าสิบเจ็ด นะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ปิดแบบ doji ก็คือประมาณเท่าเดิมนั่นแหละของอาทิตย์ที่ผ่านมาไม่ได้ปรับเพิ่มขึ้นมากหรือลดลงมากอะไร ก็คือพอๆเดิมอยู่ที่ เก้าสิบหกจุดศูนย์เจ็ด นะครับ ซึ่งแนวโน้มเนี่ยมันขึ้นตลอดอย่างเงี้ยทองคำโดนกดดันแน่นอนนะครับ ก็คือ พอเราจะซื้อทองคำเนี่ยกับเทียบกับดอลที่แข็งค่าเนี่ยรู้สึกว่าทองคำดูไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของตัว ผลตอบแทนพันธบัตรสิบปีนะครับ ซึ่งถ้าใครได้ตามข่าวก็จะพบว่าช่วงต้นสัปดาห์นะครับ ก่อนที่จะมีรายงานโควิด ระบาดในแอฟริกาใต้เนี่ย คือมันก็ดีดขึ้นมานะครับ ดีดขึ้นมาถึงประมาณแถวๆเกือบ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ แต่พอเจอโควิด ช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยครับ มันก็โดนเทขายปั๊บเลยนะครับ คือพอแบบนี้ปุ๊บ ไม่ใช่โดนเทขายผมพูดผิด คือยิวเนี่ย ผลตอบแทนยิวเนี่ย มันโดนกดลงทันทีนะครับ จากเดิมที่เกือบ หนึ่งจุดเจ็ด ก็คือการที่ยิวถูกกดหมายว่าคนอ่ะเข้าไปซื้อเยอะๆ เพราะว่ารู้สึกบอนด์หรือพันธบัตรมาดูปลอดภัยใช่ไหมก็เข้าไปซื้อซื้อซื้อกันซื้อกันปุ๊บ ยิวก็เลยลดลงนะครับ จาก หนึ่งจุดเจ็ด เหลือประมาณสัก หนึ่งจุดสี่แปด ซึ่งตรงนี้น่าสนใจน่าสนใจตรงไหน คือตรงนี้เหมือนเป็นแนวรับนะ แต่แถวโซนนี้ครับ แต่รับที่สำคัญมากคือรับนี้ครับ แถวนี้นะ หนึ่งจุดสามหกห้า ถ้าไม่อยู่ผมว่าไหลยาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวการดู bond yield นะครับ ของตัวกราฟเทคนิค ต่อมาค่าเงินบาทไทยนะครับ อ่ะก็เขาเรียกว่าอะไร เหมือนกับ คือยังไงดี ข่าวโควิดมันเป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีกับ ประเทศที่พึ่งพาการท่องเที่ยวนะครับ ดอลลาร์ก็ดูค่อนไปทางแข็งถูกไหมครับ เพราะงั้นดอลลาร์ค่อนไปทางแข็งก็จริง โอเคไม่เปลี่ยนแปลงมั้งแต่แนวโน้มมันขึ้น เพราะงั้นบาทก็เลยอ่อนค่านะครับ บาทอ่อนค่าก็คือสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยอ่อนค่าจาก จากเดิมเนี่ย สามสิบสองจุดเจ็ด นะครับ ประมาณโซนเนี้ย แต่ว่ามาปิด แถว สามสิบสามจุดห้า ซึ่งเยอะมากนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเกิด คือต่างชาติกังวลนะครับ ขนเงินออก อ่าขายพันธบัตรทิ้ง ขายหุ้นทิ้งนะครับ หุ้นไทยทิ้งนะ ออก คือแลกเปลี่ยนเป็นเงินสกุลต่างประเทศหรือเงินดอลเนี่ย ขนออกนอกประเทศเนี่ย ไม่แน่เหมือนกันว่าสัปดาห์หน้าเนี่ย ราคาเงินบาทนะครับ ค่าเงินบาทเนี่ย อาจจะพุ่งไปถึงแตะ สามสิบสี่ ที่เป็นใกล้ๆไฮเดิมก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้ อันนี้ต้องติดตามกันใกล้ชิด เพราะฉะนั้นใครจะลงทุนทองคำเนี่ย แล้วเกรงว่าโควิดครั้งนี้มาแน่ๆเลยครับ เงินบาทขึ้นแน่ๆ หมายถึงว่าขึ้นหมายความว่าอ่อนค่าขึ้นนะครับ ก็สามารถซื้อแบบไม่ hedge ก็ได้ แต่ถ้าเกิดเอาละใครไม่รู้สึกว่าไม่อยากไปพะวงกับค่าเงินนะครับ ก็ซื้อแบบ hedge fully hedge ไปก่อน fully hedge คือมีตัว H ในกองทุนนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคกราฟเทคนิคทั้งหมดนะครับ ที่เรามาพูดกันในในครั้งนี้นะครับ ของสัปดาห์นี้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถดูสถิติตัวอื่นนะครับ ในตัวของทองคำนะครับ ที่มันจะมีเขาเรียกว่าความผันผวนเนี่ยอะไรยังไงนะครับ เรามาดูกันที่ Real Yield สิบ ปีนะครับ โดยการใช้ เงินเฟ้อคาดหวังนะครับ ก็พบว่าอ่ะชัดเจนนะ ก็คือมีการตกต่ำลง โอ้แป๊บนึงครับ ก็คือเงินเฟ้ออ่า ตัว real yield หรือว่าอัตราดอกเบี้ยแท้จริงเนี่ยมีการปรับตัวลดลงจากสัปดาห์ก่อนนะครับ ก็เป็นเหตุให้เขาเรียกว่าทองอาจจะไม่ได้ลงมากเพราะว่า real yield ตรงเนี้ยมันก็เขาเรียกอะไรอ่ะคือเนี้ยยิ่งลงยิ่งติดลบอ่ะทองยิ่งขึ้น นะครับแต่อย่างที่บอกมันมีหลายสาเหตุเนาะคนก็เลยเทขายทองไปด้วยนะครับ ต่อมาปัจจัยที่สำคัญอีกปัจจัยหนึ่งเลยนะครับไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ เอส พี ดี อาร์ Gold Share หรือ อี ที เอฟ ทองคำที่ใหญ่สุดในโลกนะครับก็จะเห็นว่า ปริมาณการซื้อขายของ ของในส่วนนี้นะครับก็จะพบว่าล่าสุดเนี่ยมีการถือครอง เก้าร้อยเก้าสิบสอง ตันนะครับ เรามาดูเป็นปลีกย่อยก็พบว่าพฤศจิกายนนะครับ ถ้าเกิดใครตามข่าวกันนะ มีการซื้อทองกลับเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะ นี่เห็นไหมครับ ก็คือตั้งแต่วันที่เราพูดกันเมื่อวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนาะยี่สิบเอ็ด พฤศจิกาเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยครับเรายังเห็นอยู่เลยว่าทองคำเนี่ยเริ่มมีแรงซื้อกลับมานะครับเป็นเขียวเดือนแรกนะครับหลังจากที่แดงมาตลอดแล้วพอที่ยี่สิบสามก็ซื้ออีกนะครับยี่สิบสี่ซื้ออีกยี่สิบเจ็ดก็ซื้ออีกนะครับเพราะงั้น ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เราเห็นแพทเทิร์นนะครับว่า ปาเข้าไปสิบตันแล้วเดี๋ยววันจันทร์อังคารก็เหลืออีกสองวันนะครับว่าดูซิว่ามันจะปิดไประดับสิบกว่ายี่สิบหรือเท่าไหร่นะครับหรือว่าจะโดนแรงเทขายออกมา สุดท้ายกลายเป็นศูนย์หรือว่าติดลบเล็กน้อยก็อันนี้ก็บอกไม่ได้แต่ว่าตอนนี้โมเมนตัมคือมีคนเริ่มกลับมาซื้อทองคำมากขึ้นนะครับก็ทำให้ราคาทองคำโดยเขาเรียกว่า โดยทั่วๆไปเนี่ยมันติดลบ หรือมันโดนเทขายลงมาเยอะมากคือ มันพยายามมีแรงดันเนี่ยสังเกตนะครับในช่วงแถวโซนเนี่ยประมาณสักพัน พันเจ็ดหกหนึ่งนะครับถึงพันแปดร้อยสิบเนี่ย มันเป็นช่วงที่ทองคำเนี่ยทนซื้อขายมากนะครับ ช่วงโซนนี้ครับ โซนเนี้ยโซนเนี้ยเนี่ยโซนเนี้ยครับเยอะมากๆนะครับเพราะงั้นถ้าเกิดใครสนใจก็หนึ่งเจ็ดหก หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์นะครับช่วงนี้ก็น่าทำการทยอยทยอยสะสมได้นะครับเป็นช่วงไม้แรกนะครับแต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเออ บี ที ซี หรือ Bitcoin หรือ Cryptocurrency อื่นๆเนี่ยเริ่มมามีบทบาทมากขึ้นนะครับอยากจะลองลดบทบาทของการถือทองคำลงไปถือ Bitcoin ในกรณีที่เป็นการ hedge เงินเฟ้อก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะผมเชื่อว่าที่ทองคำมันไม่ค่อยจะขึ้นเนี่ยส่วนหนึ่งมันมีการโอนออกไปนะครับใน Cryptocurrency ซึ่ง มีบางเหรียญที่มีคุณสมบัติเป็น store value คือ hedge เงินเฟ้อได้นั่นเองเพราะว่ามันมี supply ที่จำกัดแต่ว่า demand มันสูงขึ้นในการที่จะ เข้าไปลงทุนแล้วก็เอาชนะเงินเฟ้อได้นะครับ ก็หมดไปแล้วครับสำหรับมุมมองทองคำประจำสัปดาห์นะครับก่อนจากกันก็ขอฝากคัมภีร์หนีดอยใน ยี่สิบ ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับมีทั้งหมด ห้า หัวข้อใหญ่ครับแบ่งเป็น Money Management จิตวิทยาการลงทุนพื้นฐานนะครับทั้ง Macroeconomic กองทุนหุ้น แล้วก็การอ่านงบการเงินนะครับในส่วนหุ้นก็จะพูดถึงเกี่ยวกับ Basic นะครับ หุ้นมีกี่ประเภท การประเมินมูลค่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็การงบการเงินนะครับ เวลาประกาศงบเนี่ยอยากจะเข้าใจ อยากจะรู้เรื่องนะครับ ก็หัวข้อนี้ก็จะคอยอธิบายเรื่องนี้ได้ดีนะครับ แล้วก็กราฟเทคนิคนะครับ เป็นหัวข้อที่คนเรียนเยอะที่สุดนะครับ กับสุดท้ายคือเทคนิคส่วนตัวที่ผมลงทุนเอง หมดนี้ก็จะแยกย่อยนะครับ ชั่วโมงก็จะเป็นตามนี้เลย ใครสนใจหัวข้อไหนก็เลือกเรียนหัวข้อนั้นได้นะครับ เพียง สองร้อย บาทต่อหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น ใครที่อยากจะสอบถามอะไรก็แอดไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ สำหรับ วันนี้คลิปนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไป ขอให้ทุกคนโชคดีในการลงทุนครับ สวัสดีครับ